สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมคิงนะครับ และภายในคลิปนี้นะครับ เราก็กลับมาอยู่กับ Minecraft Mod Siren Head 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 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งภารกิจหลักของเราในวันนี้ก็คือการตามล่าเจ้า Siren Head นั่นเองนะจ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะไปตามล่ามันเนี่ย คือคลิปที่ผมลงไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่งนะ คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ donate มาให้ผม สี่สิบ บาทนะครับผม ก็คือคุณการนั่นเองนะครับ ขอบคุณคุณการมากนะครับทุกคนผมให้คุณการสามวิครับผม ขอบคุณคุณการมากนะครับที่ donate Super Thanks มาให้ผมนั่นเองนะครับ โดยที่เป็นการขอบคุณคุณการแบบเล็กๆน้อยๆจากช่องเรานั่นเองนะครับ ผมจะเอาชื่อคุณการมาติดไว้ตรงบ้านนี้ละกันนะครับ คุณการนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อคุณการผิดต้องขออภัยละกันนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โอเค ขออนุญาตติดชื่อคุณการแป๊บนึงนะครับ คุณการ ซี เอช นะครับผม ขอบคุณมากนะครับคุณการนะสำหรับผู้สนับสนุนนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจของเรากันต่อครับ คือการตามล่าเจ้า Siren Head นะ แต่ก่อนที่จะไปตามล่าเจ้า Siren Head เนี่ย คือมันต้องรอกลางคืนไง อ้าว แต่ฝนตกไง ประเด็นไง ฝนตก คือตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณกี่โมงอะ สักประมาณเกือบ สิบเอ็ดโมงได้ประมาณนั้นมั้งคุณผู้ชมนะ คือเราต้องไปหากระสุนก่อนไง ตอนนี้คือเราไม่มีกระสุนเลยนะฮะ กระสุนเรามีอยู่ประมาณสาม stack เกือบสิบ stack ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าพอแน่นอนในการจัดการเจ้า Siren Head นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามหา creeper กันก่อนนะ แล้วก็เอา gunpowder จาก creeper เนี่ยมาทำกระสุน ผมคิดว่า gunpowder สักสิบอันน่าจะน่าจะพอฆ่าเจ้า Siren Head ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าแบบนั้นนะ คือ อี พี นี้ผมต้องฆ่าเจ้า Siren Head ให้ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นนะผม เราจะไปหาเจ้า Siren Head กันเลย โอเค let's go นะ
A few moments later.
โอเค คุณผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงถ้ำที่ผมโดน Weeping Angel โอ้โหตายเหอะ มึงอย่าง อุ้ย เฮ้ย ผมตีมันไม่ได้ ทุกคน อุ้ย เฮ้ย มันมา มันมา ไอ้ตายเหอะ เพื่อน ผมแค่ เฮ้ย โอ้ my god โอ้โห เกือบตาย คือทำไงอ่ะ ตีเหรอ ตี ตีไม่เข้า นั่นไงแล้วมันตามผม เฮ้ย เอาดีๆ คือกูทำอะไรกับมึงได้บ้างอ่ะ นั่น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 เฮ้ย โอ้ย creeper มาดิ drop gunpowder ปะโหไม่ drop คือเราต้องตามหา เอิ่ม gunpowder ครบสิบอันแต่มันมาเนี่ย โอ้โห ผมโดน ชิบหายแล้วครับ คุณผู้ชม ทำไงอ่ะ คือเราตีมันไม่ได้ไง ดูดิ คือเราตีมันไม่ได้อ่ะ แย่แล้ว ผมค่อนข้างที่จะแย่มากตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวขุดเหล็กรอแล้วกันครับ <laughs> ขุดเหล็กรอแล้วกันนะ คือถึงแย่ขนาดไหนแล้วก็ขุดเหล็กนะครับ อืม เรายังจ้องมันอยู่นะ เอ่อ จ้องอยู่ จ้องอยู่ ตอนนี้จ้องอยู่เว้ย จ้องอยู่ จ้องอยู่ อันนั้น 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 จะขยับขยับ เอ้ย ผมเล่นมุมมองนี้ได้นี่หว่า คุณผู้ชม เออ ถ้าผม เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดินเชี่ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ผมว่า อะไร แย่แล้วผมแย่จริงชิบหายแล้วครับ โอ้ พี่ มันขึ้นมาได้ปะ เอ้ยถ้าผมขังมันมันอาจจะขึ้นมาไม่ได้ก็ได้ไงเออผมลองขังมันดู โอเค เอออาจจะลอง นี่แหละมึงขึ้นมาไม่ได้หรอกเว้ยนะครับ โอ้ยสมองผมลดลงรัวๆแล้วตอนเฮ้ย เชี่ย แล้วมันมาผมมามันมาได้ ชิบหายแล้วครับ แล้วผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแล้วค่าสติกูไปหมดตอนนี้ แย่แล้วกูแค่จะมาตามหา creeper เองเพื่อนนะ ให้กูได้ตามหา creeper ดีๆโถ่เอ้ย โอเคก่อนตายก็ขอผมคิดว่าผมน่าจะตายแน่นอนชิบหายแล้วค่าสติผมไปหมดแล้วอย่าเพิ่งหลอนดี อย่าเพิ่งหลอนตัวกูเอ้ยโอ้โห โอเคผมว่าผมตั้งแคมป์ไฟก่อนดีกว่านะครับ เอ่อเจนผมว่าไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอเคนะเอ่อเราต้องมีสติครับ อุ้ย เสียงอะไรวะ โอเคผมจะ craft furnace มาก่อนนะครับ แล้วก็จะทำเป็น charcoal มาเพื่อที่จะทำแคมป์ไฟให้เราเผาให้เราให้เราผิงให้เราเผาเลยโอ้โหโลกไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ให้ตายโอเค เฮ้ยอะไรเฮ้ย หน้าจอผมสั่น คุณผู้ชม อ่าชิบหายแล้วเราไม่มีไม้ เอ่อ เอ่อ <laughs> ผมว่าใช่แน่นอนเลยอ่ะนะ ใส่เลย เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไร คือผมหลอนไงตอนนี้ เอ่อขอไปตัดไม้ก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหผมกดชิปชิบหายละกดผิดกดผิดโอเคเราตัดไม้ก่อนครับ โอเคต้องรีบเข้าเพราะว่า Siren Head มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แน่นอน เอ่อ โอ้ยหลอนไม่ไหวเฮ้ยจอขยับ จริง เฮ้ย ชิบหายละ ผมว่ามันจะจะทุบบล็อกมาไม่ได้นั่นนั่นนั่น มาเลยไหมล่ะ โอ้โหตาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมคือเปิดมามันเอากูเลยเปิดคลิปมาเอาผมเลยไง คือจะไปตามหาแค่ gunpowder เพื่อนไม่ได้อยากจะแบบไปเจอ Siren Head ฮัลโหลเพื่อน ให้ตายเถอะ คือลงถ้ำแป๊บเดียวโดน Weeping Angel ว้ามาแล้วโดนต่อด้วยไอ้ Siren Head มาต่อผมเลยครับคุณผู้ชมโอ้โห มันก็ chain ซี ซีกันเก่งเกินไปไหมฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเผานี้ก่อนแล้วกันเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะเพื่อที่จะเอามา ทำเอ่อ เอ่อชุดเหล็กสักหน่อยก็ดีอาจจะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ให้ตาย เฮ้ยให้ตายเถอะเพื่อน เฮ้ยฝนหยุดตกแล้วเว้ยในที่สุดโอเคผมคิดว่าเราควรที่จะไปตามหา creeper กันครับหวังว่าจะไม่เจอ Siren Head นะเจอตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ยแต่ขอไม่เจอ Siren Head พอ คือมันมันมันโหดเกินไปเว้ย Siren Head เรายังเอามันเอามันลงไม่ได้อะเราต้องมีกระสุนปืนมากกว่านี้ผมคิดว่าถ้าเรามีกระสุนปืนเยอะๆผมคิดว่า Siren Head ก็น่าจะไม่เป็นปัญหาของเรา <laughs> นะแต่ตอนนี้เราขอเจอ creeper ก่อนได้ปะฮะ creeper เพื่อนรัก creeper บอกว่าไปเป็นเพื่อนรักมึงตอนไหนวะ เอ้ยโอ้ยหมาโอ้อยากเลี้ยงหมาแต่เราไม่มีกระดูกครับเฮ้ยเอ้าพูดถึงกระดูกกระดูกมาพอดี เฮ้ยได้ไหมสอง เฮ้ยแล้วมาไงสองอันเท่านั้นโอ้ยเดี๋ยวผมขอหมาไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> สวยงามเรามีหมาแล้วเว้ยคุณผู้ชมหมาของเราก็ชื่อสไปซ์เหมือนเดิมนะครับผมเยี่ยมมาก <laughs> คือเดินมาอยู่ดีๆได้หมาเฉย <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องคือแบบเอ้ยโชคชะตามันพาเราให้เจอกันปะเนี่ยคืออยู่ๆก็เดินไปเจอไอ้ bone meal ไอ้ bone เฉยอะคุณผู้ชมอย่างแจ๋วอะมามามาสไปซ์มานี่เร็วสไปซ์ตามพ่อมาโอ้โหไม่ตามน้องต้องผลักไปสไปซ์เอ้ยนอนน่ารักมากเลยโอ้โหอย่างน้อยในวันแย่ๆก็มีสไปซ์นี่แหละทำให้เราดีขึ้นนะครับอุ้ยเช้าพอดีสวยงามผมคิดว่า เดี๋ยวเราต้องไปที่ถ้ำนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่ไปตามหา creeper เนาะเดี๋ยวเอาสไปซ์มา อยู่ตรงที่แบบว่าที่ปลอดภัยก่อนอยู่กับคุณการแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป ที่ถ้ำนู้นต่อแล้วกันนะครับคือต้องเดินไปนะขออนุญาตตัดคลิปชวบชวบไปแล้วกันนะ ในที่สุดก็กลับมาถึงถ้ำสักที ฉันจะตามล่าแกเจ้า creeper คือขออย่าเจอ Weeping Angel อีกเลยนะคือมึงมึงไปไกลๆกูเถอะนะครับพี่ อย่าเจอกันอีกเลยนะครับ Weeping Angel ขอร้อง กูได้ยินเสียงมันอีกแล้ววะ ทำไมกูเจอมึงตลอดเวลา ฮะ แล้วกูจะกำจัดมึงยังไง มึงไม่ยอมตายเนี่ยโถ่เอ้ย กูคือต้องมองมึงตลอดเวลาอย่างนี้เหรอ แล้วกู แล้วกูคือต้องลงถ้ำยังไงอะเพื่อนอย่างนี้เหรอ moonwalk ว้าว โอ้
A few moments later.
เฮ้ย ทำเบ้า ทำไหมพี่เฮ้ยนี่ทำแหละจริง โอ้ยมีแค่ซอมบี้เหรอ อยากเจอ creeper อุ้ยมาดิ ทำแหละอุ้ยทำใหญ่ ทำใหญ่เบิ้มคุณผู้ชมอันนี้โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ทำใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มแต่ขอเจอ creeper ตกใจ ขอเจอ creeper ก็พอโอ้โหแล้วเราไม่มีท็อตไงครับพี่เราต้องหาขุด coal ก่อนอืมผมคิดว่าแถวนี้นั่นไง คือมันรู้มือไงครับขออนุญาตลองได้ปะหนึ่งสองหุย หุยเอาเรื่องอยู่นะครับ minigun ของเราหืมผมบอกเลยว่า ถ้าไอ Siren Head มานี่ถ้าผมมีกระสุนพร้อมนี่ก็คือแบบว่า โอ้ my god โอ้ย คืออยู่ๆมึงก็มาครับ แล้วมึงก็ระเบิดแล้วคืออะไร คือมันไม่น่าใช้ creeper ธรรมดา น่าจะเป็น creeper แบบ creeper ที่ผมโอ้ย โอ้ my โอ้ my โอ้ คุณผู้ชมต้องดูนะครับ ว่าผมเจออะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย โอ้โห อยู่ๆมันก็ตกลงมาตีเฉยอะให้ตายอะไรวะเสื่อม timing ชีวิตผมโคตรจะอย่าง sad ผมบอกเลย ขุด coal ครับผม ผมเป็นคนเอาถ่านครับ ขุดหมดไม่สนลูกใครตอนนี้ หวังว่าจะเจอ creeper อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ่า อยู่นี่จะเอ โอเค กินซุปก่อน ไป เดี๋ยวเราจะไปตามหา creeper กันต่อ หวังว่าจะเจอนะ เฮ้ย creeper ในที่สุดนายก็มาเพื่อนรัก โอเค drop หนึ่งอันก็ยังดี สุดยอดละครับ creeper สมแล้วที่เป็นเพื่อนรักของเรา อู้เหล็ก แต่เหล็กเป็นเพื่อนรักกว่า creeper <laughs> อุ้ย สวยงามครับผมหืมได้กี่อัน ได้อันเดียว เอ้ย เองก็ drop เยอะๆหน่อยดี อุตส่าห์ต่อลงมาหายนะเว้ยเพื่อน แต่เหล็กเนี่ยเยอะจริง เดี๋ยวเราจะเอาไปทำจุดเกาะครับ น่าจะ <laughs> กันไม่ได้อยู่แล้วแหละผมว่า <laughs> กันไม่ได้แน่นอนครับ ผมเชื่อเลยกันไอ้เจ้า Siren Head ทุบทีเดียวไม่ได้แน่นอน ผมเชื่อ เชื่อแบบสนิทใจเลยด้วยนะ เฮ้ย โอเค ไม่มี creeper อีกแล้ว หมดแล้วฮะ แล้วคือถ้ามันหมดแค่นี้หรอ เฮ้ยทำไมมีทางนั้นไปอีกนี่ว่า มันต้องมีไปอีกอะคือถ้ามันคงไม่ใช่แค่นี้หรอกมั้ง <laughs> แค่นี้จริงด้วยครับ ให้ตายเหอะ creeper ตัวเดียวเอง เฮ้ย ข้างล่างมันมีอย่ามินอย่ามิน ข้างล่างมีครับน้อง ข้างล่างมีอีกครับพี่ เฮ้ย เราอาจจะเจอ diamond ก็ได้นะ ไม่แน่ เฮ้ย creeper สวัสดีครับตัวเอง ไปไหนล่ะ หนึ่งสองสามโอ้โห drop มาสองอัน อืม creeper เพื่อนรัก โอ้ my มึง โอ้ย แต่กูแตก ให้ตายเออโอ้อยู่ๆก็มา อยู่ๆก็มา อยู่ๆก็มา อยู่ก็ไป เฮ้ย ซอมบี้ villager แล้วไงวะ โอ้ย โอเค ให้ตายอะเพื่อน โอเคครับผมคุณผู้ชมหลังจากนี้ผมก็จะตามหา creeper รัวๆเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะเจอเลยมันใช้เวลาหานานมาก เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตตัดไปแล้วกันนะจ๊ะ เอ่อครับเป็นอันนี้ก่อนละกันนะครับ ชุดก่อนเลยมา เอ่อแกไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วขอบคุณมากนะนายใช้คุ้มมากเลยเพื่อนขอบคุณมากไปซะ <laughs> ไปซะได้เวลาฉันได้เวลาที่ฉันเฉดหัวแกละอืมเฮ้ยแต่ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาเยอะเหมือนกันนะเว้ยคุณผู้ชมผมคิดว่า เราอาจจะได้ปืนอีกกระบอกไงอีกกระบอกหนึ่งอาจจะเป็นไรเฟิลไงคุณผู้ชมแบบไรเฟิลแบบแบบโป้งโป้งโป้งยิงระยะไกลอ่ะคุณผู้ชมเออเข้าใจภาพที่ผมจะสื่อไหมเข้าใจเลยเนาะ นะได้มาแล้วครับเกือบครบชุดแล้วสวยงามมากครับพี่ มาครับกางเกงเราจะได้ครบไงสวยงามครับผมตอนนี้ ได้ชุดเกราะครบชุดแล้วผมก็ไม่กลัวอะไรต่อไปโอเคเพราะฉะนั้น เราจะเดินละเราจะเดินหน้าตามหาเอิ่มเจ้า creeper กันต่อไป creeper เพื่อนยาก แย่จัดๆเลยตอนนี้ทุกคน โอเคโอ้โหมืดมาก มืดสุดๆโอ โอเค มืดมืดมืดแล้วผมเดินไม่ได้แล้วไอ้ผมวิ่งไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้โหแม่งตะขาบมาอีก ตะขาบมาโอ้ my god อย่าเพื่อน โอ้ my โอ้ ได้ชุดเกราะครบชุดแล้วผมก็ไม่กลัวอะไรต่อไป คือหลังจากนี้ผมก็ตายบ่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะขอตัดไปละกันนะระวังหา creeper เพราะว่ามันน่าเบื่อโคตรๆโอเคคุณผู้ชมหลังจากที่ผมไปหา gunpowder มานานแสนนานประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับคือจริงๆที่คลิปนี้นานนะที่ผมอัดนานนี่คือแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือตามหา creeper นะครับโอ้โหกว่าจะได้มาสิบเอ็ดอันนี้แบบว่า ยากเข็ญเหลือเกินนะครับ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้มาโอเค เรามา craft กระสุนปืนกันดีกว่าครับ Basic Bullet ฟึ่มมาครับผม หกสิบสี่อัน อีกอันอันปายาวๆเพื่อน โอเค โอเคผมคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะฆ่า Siren Head ได้ละ น่าจะนะครับ <laughs> โอเค เฮ้ยผมคิดว่าน่าจะทำได้เว้ยกระสุนประมาณนี้น่าจะได้แหละนะครับ เพราะว่าเยอะกว่าเดิมมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะแล้วผมก็ ระหว่างลงถ้ำเนี่ยระหว่างตามหา creeper ก็ลงถ้ำมาด้วยก็ได้เหล็กมาค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะมากๆเลยจะลองทำปืนใหม่ดูดีไหมทุกคน เอ่อผมคิดว่าจะลองทำเป็น ถ้า Heavy Rifle นะ บาซูก้าเหรอ แต่บาซูก้าเราไม่มี gunpowder ทำแน่นอนอะ เอ่อ Heavy Rifle ใช้กระสุนอะไร ใช้กระสุน Advanced Bullet Advanced Bullet ใช้กันเท่าไหร่ Advanced Bullet ใช้หนึ่งเหมือนกัน โอเค ผมคิดว่าทำไรเฟิลแล้วกันนะครับ Heavy Rifle นะครับโอเคแล้วก็ เป็น Advanced Bullet มาครับ หวังว่าเท่านี้จะจัดการเจ้า Siren Head ได้นะผมก็หวังว่านะ โอเค scope นี่ครับยังไงนะ ต้องการ scope ลอง scope ต้องใช้ black โอ้โห เราต้องไปตามหาสีดำมาครับเฮ้ยแต่ทำไมผมยังได้ยินเสียงมันเดินตึกตักตึกตักอยู่แถวๆนี้วะ อย่าบอกนะว่ามันอยู่แถวๆนี้น่ะก็เป็นความมีความเป็นไปได้ว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ครับ ไม่แน่เราอาจจะได้ฆ่ามันวันนี้เลยก็ได้นะเว้ย โอเค เดี๋ยวผมไปตามหาสีดำก่อนแล้วกันนะครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมผมก็ไม่เจอปลาหมึกคือผมหาทั้งวันเลยนะปลาหมึกเนี่ยแต่ไม่เจอเลยฮะก็ไม่เป็นไรละกันผมก็คิดว่าเราก็เลยจะไปทำการสร้างที่สู้กับเจ้า Siren Head รอละกันครับระหว่างรอมันมานะ ตรงนี้ยิงได้ เอาแล้วไง โอเค เอาวะ ผมว่า เอาแล้วไง จุดฟรีครับคุณผู้ชม แต่ถ้าฟรีมันไม่สนุกไงสำหรับผมอะ โอเค โอเค เดี๋ยว กลับไปตั้งหลักก่อนใจเย็นเพื่อน กูยิงรัวหมดจังหวะนี้ จุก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  โอเค โดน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  มาดิ เฮ้ยมาสแมัช ไปก่อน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  มันจะซูใส่ผม โอเค โอเคมาดิ อุ้ยโอ้โหกระสุนผมหมดเลยโอเคมาดิเพื่อนอุ้ยมันตกลาวามันตกลาวา มาดิครับผม ฟรีเลยฟรีเลยอย่างนี้อ้าวบักบัก ตายปะวะผมยิงมันโดนปะวะไม่รู้อะ ไม่รู้อะตอนเนี้ยยิงก่อนเฮ้ยมันหนีเหรอ ฮัลโหล เฮ้ยมันหนี เอ้าเพื่อน ทำไมทำงั้นน่ะ เฮ้ยมันหนี เอ้า มันหนีแล้วเหรออะไรอะครับไม่เท่าไหร่นี่ว่า เฮ้ย ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือว่ามันหนีอะนะโอ้ยตายเหอะแต่อยากฆ่ามันอะ อืมอยากลองฆ่ามันมากเลยอะเดี๋ยวผมรอมันอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ก็คงอาจจะไปหา gunpowder เพื่อมาเตรียมอ่าเตรียมตัวรอมันแล้วกันเนาะเออ
Two thousand years later.
โอเคเจอละ เอ่อทำไมไปไกลจังอะ ทำไมทุกครั้งที่มึงเกิดมึงเกิดไกลจังวะ มาแล้วครับมันมาแล้ว รีบตามหามัน เจอละ แก้มือกันหน่อยไหมเพื่อน ทำเสียงหมาเหรอฮะ ทำเสียงหมาเหรอ ทำเสียงหมาเหรอ ทำเสียงหมาเหรอเพื่อน หืม มาดิ มาเปล่าฮะ ไอ้หนุ่ม มาดิครับ มาดิครับผม มาดิครับ โอเคกระสุนเรายังเหลืออยู่ครับ มาดิ มาดิ โอ้ my god ตอนนี้ผมหนาวอีกแล้ว โอเค มาผมสาดไม่หยุดเลยทีนี้ แกต้องตายไม่มึงก็กูต้องตายแหละไอ้วันนี้เพื่อนฮะ เคมันเห็นผมแล้ว มันไม่เห็นหรอ มาดิ โอเค อยู่ไหน มันทำอะไรอยู่อ่ะ เออให้ตายเหอะผมต้องลงไปจริงเหรอวะ ไม่มึงก็กูเหรอเว้ยเพื่อน มา โอเค เฮ้ย มันตาย คุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวผมหนาวโอ้ Siren Head ตายแล้วครับโอ้ my god โอ้ สุดยอดอ่า โคตรจะ happy โอ้โหตายครับ อุ้ย ผมก็จะตาย มันไม่จะตายอย่างเดียวผมก็จะตาย ใจเย็นๆโอเคโอ้ยโอ้ยผมจะตายเชี่ยละ อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเคเอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ my god ผมฆ่า Siren Head ได้ครับคุณผู้ชม เอาว่ะเฮ้ยแต่ผมยังไม่สะใจเลยอ่ะผมยังไม่สะใจเลยผมขอเสกมาแล้วก็ฆ่าใหม่อีกรอบนึงได้ไหมคุณผู้ชมแบบแบบครั้งนี้แบบดวลๆกันแบบตัวเป็นๆตัวแบบโคตรๆแบบโคตรลูกผู้ชายเลยอะได้ปะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเสกมันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคคุณผู้ชมผมมาแล้วได้ไข่มาแล้วคุณผู้ชม ทุกคนพร้อมไหม ผมจะเสกมันมาอีกรอบนึงแล้วแล้วก็จะสู้กับมันนะครับเอ่อผมจะต้องไปเสกตรง ตรงนู้นไหมเพราะว่ามันจะใกล้ๆดีคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ไกลๆหมาผมด้วยไม่ใช่หรอกนะครับ คือเป็นห่วงหมานะเออ โอเคกระสุนแค่นี้ก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ลองดูแล้วกัน แต่แต่มันใช้ประมาณสองแม็กอะเมื่อกี้เนี้ยสองแม็กถึงสามแม็กแหละผมว่า อาจจะพอนะครับ โอเค ได้เวลาของแกอีกรอบนึงแล้วเอ่อ Siren Head ได้เวลาแก้มือ เอ่อผมจะวางไหนดี โอ้โห <laughs> โอ้ มา มาเพื่อน มาเพื่อน โอเคผมต้องจูมันนะ ต้องเล่นแบบจุกๆหน่อย มันจะกระโดด มาดิ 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 โอ้เก็บกระสุนหมด reload ก่อน snipe นี้โคตรจะแรงผมว่านะมาดิครับ มาดิเดินวนไปดิเพื่อน มาดิ โอ้โห มันแบบมันวิ่งปรี้วิ่งวิ่งแบบวิ่งแบบไม่หยุด เออ มาเฮ้ยมันจะหนีผมอีกแล้วเนี่ย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน ไปไหนล่ะมา ไอ้หนุ่ม เออ กูมันแล้วตอนนี้ กูได้แก้แค้นมึงเว้ยโหไม่รู้จะพอหรือเปล่าอะ เฮ้ยมันหนี โอเค มันหนีไปแล้วครับคุณผู้ชม ก็คือถ้ามันใกล้ตายผมคิดว่ามันน่าจะหนีนะ โอเคฮะ เพราะฉะนั้น สำหรับ Minecraft Siren Head คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถือว่า ผมได้ฆ่ามันไปแล้วแล้วกันนะรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วเนาะคือคลิปนี้ผมอัดประมาณ สามชั่วโมงครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะตัดเหลือกี่นาทีนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับต่อไปจะเป็นซีรีส์อะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ ก็บ๊ายบายนะครับสไปซ์สไปซ์บ๊ายบายหน่อยเร็วๆบ๊ายบายหน่อย ในที่สุดเราก็ฆ่าเจ้า Siren Head ได้แล้วนะสไปซ์บ๊ายบายครับ